จ๊ะเอ๋ วันนี้มีอะไรดีๆ จะมาเสนอให้ดูนะคะ ดูมะเขือเทศบ้านนางสิคะ โอ้โห ดกอย่างแรง ดกมาก อันนี้มะเขือเทศเชอรี่เด้อจ้าทุกคนค่ะ ดู ดูเอา สุดยอดเลย คนอะไรไม่รู้ มือเขียวเขียวจ้า อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศหัวใจวัว เขาเรียกหัวใจวัวจ้า ดูข้างในนู่น อุ้ย มะเขือเทศเชอรี่ดกมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ดูเอา ว้าย ทางนี้ก็จะเป็น อื้อหือ มะเขือยาวแบบพันธุ์สีขาวเด้อ ดู อู้ลาลา เยอะมากเลยค่ะ ดกดีจังเลย ทางนู้นก็พันธุ์สีม่วงเด้อจ้าเด้อ ทางนี้ก็จะเป็นต้นอะไรนะ มะนงโทงเทง ถ้าเป็นภาษาเขมรบ้านตานะ ก็จะเรียกว่า เดิมปิ้งปอ ปิ้งปอ ดกเลย ดู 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 เขาเรียกโทงเทงเหรอคะ ภาษาไทยเขาเรียกโทงเทงเนาะ ถ้าเป็นภาษาเขมรบ้านตานะ เขาจะเรียกว่า เดิมปิ้งปอ ปิ้งปอ อันนี้เขาซื้อพันธุ์มาปลูกเด้อ นี่ อันนี้สุกแล้ว เก็บกินได้นะคะ เก็บกินได้จ้า ดูเอา ว้าว อือหือ ไอ้ลูกมะนงโทงเทง สุดยอดเลย อู้ นี่ไง ดู อื้อหือ หวานหวานจ้า ได้มะเขือเทศเชอรี่ ถุงอย่างใหญ่เลยค่ะ ท่านผู้ชม กลับบ้านละ ขอบคุณค่ะ ผู้อุปถัมภ์ใจดีเด้อ บ๊ายบายจ้า